ค่ะก่อนเริ่มเรียนรายวิชา Principle of Economics นะคะ ขอเริ่มที่ Course Syllabus ก่อนนะคะ เพื่อให้นักศึกษาได้ทำความเข้าใจในการเรียนของวิชานี้นะคะ เริ่มต้นที่เนื้อหาก่อน เนื้อหาของเราจะมีทั้งหมดอยู่ สิบ บทนะคะ ในส่วนที่บทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สี่ เนี่ย เราจะเป็นในส่วนของ part แรกก็คือเป็นส่วนของ Micro Economic Micro Economic ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือเศรษฐศาสตร์จุลภาค คำว่าจุลภาคก็คือส่วนเล็กๆ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะศึกษาแค่ผู้ผลิตกับผู้บริโภคแค่นั้น บทในส่วนของบทที่ หนึ่ง ถึงบทที่สี่อะค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่เราจะเอาไว้สอบ midterm นะคะ ซึ่งสอบ midterm เนี่ยเราก็จะมีคะแนนทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยข้อสอบของเราจะเป็นข้อสอบออนไลน์นะคะ มีทั้งหมด ร้อย ข้อ แต่นักศึกษาจะเห็นแค่ เจ็ดสิบ ข้อ ซึ่งจะเป็นข้อสอบสุ่ม ส่วนวิธีเข้าออนไลน์ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันอีกทีนึงว่าจะทำยังไงตอนสอบใกล้ๆสอบนะคะ เดี๋ยวนักศึกษาลืมกันไปก่อน เรามาดูก่อนว่าบทที่หนึ่งเราจะเรียนเรื่องอะไร บทที่หนึ่งจะเป็นในส่วนของความรู้เบื้องต้นทางเศรษฐศาสตร์ ความรู้เบื้องต้นเนี่ยก็จะทำให้รู้จักว่าทำไมวิชาเศรษฐศาสตร์ถึงเกิดขึ้นมาได้ แล้วต่อมาบทที่สองจะเป็นส่วนของพฤติกรรมผู้บริโภค ผู้บริโภคก็พูดง่ายๆก็คือผู้ซื้อหรือศึกษาทางด้าน demand side หรือว่าอุปสงค์ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะคะ บทที่สามก็จะเป็นพฤติกรรมผู้ผลิตหรือว่า supply side ตรงส่วนนี้ก็จะดูผู้ขายว่าผู้ขายคิดยังไง ก็คือส่วนทางด้านอุปทาน บทที่สี่เราก็จะมาดูแล้วว่าดุลยภาพของตลาดที่มาจากอุปสงค์อุปทานหามาได้ยังไง เมื่อเสร็จเรียบร้อยบทที่หนึ่งถึงบทที่สี่เราก็จะหยุดตรงนี้แล้วก็สอบ midterm กันก่อนนะคะ พอ final เราเรียนบทไหนบ้าง ก็คือบทที่ห้าถึงบทที่สิบ บทที่ห้าถึงบทที่สิบ หรือว่า part ที่สองของเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ macro economic หรือเศรษฐศาสตร์มหภาค คำว่ามหภาคนักศึกษาก็น่าจะเข้าใจแล้วก็คือมองภาพรวมของทั้งประเทศ เริ่มต้นเราจะมาดูที่บทที่ห้า รายได้ประชาชาติ จากนั้นก็มาดูที่บทที่หก การเงินการธนาคาร ในส่วนนี้เนี่ยก็จะพูดถึงนโยบายการเงินที่ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าแบงก์ชาติของแต่ละประเทศจะต้องเป็นคนออกนโยบาย บทที่เจ็ดก็จะเป็นเรื่องการคลังสาธารณะ หรือนโยบายการคลัง ผู้ดูแลนโยบายก็คือกระทรวงการคลัง บทที่แปดจะพูดเรื่องเงินฝึกเงินเฟ้อแล้วก็การว่างงาน บทนี้จะมองให้เห็นภาพว่าทำไมถึงเกิดเงินเฟ้อ ทำไมถึงเกิดเงินฝืดได้ แล้วเงินฝืดทำให้ส่งผลให้เกิดการว่างงานยังไง แล้ววัฏจักรเศรษฐกิจเป็นยังไง ส่วนบทที่เก้าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าและการเงินระหว่างประเทศ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยเราต้องมองก่อนว่าประเทศเราไม่ใช่ระบบเศรษฐกิจแบบปิด แต่เป็นระบบเศรษฐกิจแบบเปิด ดังนั้นจึงมีภาคการต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง และในปัจจุบันเกิดปัญหาโรคระบาด เราก็จะได้เข้าใจว่าทำไมเศรษฐกิจของประเทศเราถึงได้ดาวเร็ว เนื่องมาจากว่าเราพึ่งพาการค้าและการเงินระหว่างประเทศค่อนข้างสูง บทสุดท้ายก็คือบทที่สิบ การพัฒนาเศรษฐกิจ เป้าหมายหลักของวิชานี้ก็คือต้องการให้เศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือทำให้รายได้ประชาชาติของเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นอกจากพูดถึงเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจแล้ว เรายังจะพูดถึงวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งที่ผ่านมา แล้วก็วิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์ หรือว่า supply crisis นะคะ ในส่วนนี้เรามาดูก่อนว่าการติดตามข้อมูลในการเรียน เราจะทำยังไง เรามี Facebook Group นะคะ ก็คือ Group Principle Economic แล้วก็ comma Rmutl เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะคะ แล้วเอกสารเนี่ยก็จะอัปโหลดไว้ในกลุ่มนี้ด้วย เอกสารประกอบการสอนก็จะเป็นหนังสือเศรษฐศาสตร์ในชีวิตประจำวันของอาจารย์พรทิพย์เทียนธีรวิทย์นะคะ คะแนนก็จะมีคะแนนการเข้าชั้นเรียน สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากไหน เนื่องมาจากเราเรียนออนไลน์ นักศึกษาบางคนอาจจะคิดว่าไม่ต้องเข้าชั้นเรียน แล้วก็ไม่มีคะแนนตรงส่วนนี้ก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเปิดระบบให้นักศึกษาเรียน บทที่หนึ่งก็คือสัปดาห์ที่สองในส่วนของการเช็คอิน เมื่อเปิดระบบนักศึกษาก็จะต้องลงทะเบียนเข้าไปนั่งเรียน แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากเรียนเสร็จ เราก็จะมีคะแนน ทุกทีจะเป็น homework ให้กลับไปทำ แต่เนื่องมาจากว่าเราเรียนอยู่ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเลยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แบบฝึกหัดท้ายบทก็คือเมื่อสอนเสร็จให้นักศึกษาทำแล้วก็ส่งก่อนที่จะหมดเวลาที่ระบบจะปิดนะคะส่วนเมื่อปิดระบบไปแล้วนักศึกษายังสามารถดูการสอนออนไลน์ได้ตลอดเวลาที่เข้าระบบนะคะ ใน chapter ที่เรียนเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะมีรายงานอยู่หนึ่งฉบับเพื่อเป็นคะแนนช่วยนะคะ report นี้เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายวิธีการทำในกลุ่ม Facebook อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คะแนนสอบอย่างที่บอกมี midterm สามสิบห้า ในส่วนของ midterm เนี่ยก็จะเป็น multiple choice แล้วก็ทำออนไลน์ ส่วนนี้เนี่ยจะให้เวลาทำออนไลน์ สามสิบ นาที แต่ตอนส่วน final เนี่ยจะเหลือแค่ ยี่สิบห้า นาที เพราะว่านักศึกษาจะคุ้นชินกับการทำออนไลน์แล้วค่ะ แล้วส่วนตัว คิว อาร์ code นี้เอาไว้ให้นักศึกษาสแกน เอกสารประกอบการสอน แล้วก็ PowerPoint อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะจบการแนะนำรายวิชาเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ